ครับมื้อนี้ก็พบพ้อกับผู้เฒ่าขาเลาะอีกเช่นเคยครับพามาวัดมาวาเนาะครับ ครับวัดนี้ก็อยู่แถวปทุมธานีนี่แหละครับ เป็นวัดสีชมพูครับ สวยงามเนี่ยครับ วัดสีชมพูครับ ตั้งเด่นเป็นสง่าครับ สาธุชนคนพุทธเฮาครับก็มาไหว้ขอพรต่างๆครับ แล้วแต่ไผสิขอหยังครับ เออตั้งจิตตั้งใจตั้งคนครับ มาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ มื้อนี้ผู้เฒ่าขาเลาะกับพามาครับ ให้เบิ่งให้เห็นนำกันครับ เนี่ยครับ ท้าวเวสสุวรรณก็มีแต่องค์ใหญ่ๆลูกใหญ่ๆครับ เออเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างครับ ฤาษีก็บักใหญ่ครับ อันนี้ผู้เฒ่าขาเลาะเคยมาครั้งหนึ่งแหละครับ เมื่อหลายปีก่อนครับ เอ่อ มื้อนี้ก็เลยมาอีกรอบหนึ่งครับ ก็ได้ถือโอกาสรีวิวครับ ความศักดิ์สิทธิ์ความสวยความงามของวัดเพิ่นให้อ้ายน้องเฮาที่ติดตามกันได้เบิ่งได้เห็นครับ หากมีโอกาสมาทางนี้ก็จะได้แวะเข้ามาสักการะขอพรคือกันเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางให้ครับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามผู้เฒ่าขาเลาะอยู่ครับ เอ่อ วัดนี้ก็บ่ได้อยู่ไกลจากถนนใหญ่ครับ อืม ถ้าสิเว้าไปแล้วก็อยู่ด้านหลังของตลาดครับ ตลาดไทยนั่นแหละครับ อยู่ด้านหลังทางทิศตะวันออกของตลาดไทยครับ เข้าไปบ่ไกลปานใดครับ อืม ผมก็อธิบายบ่ถูกเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ให้ปักหมุด จี พี เอส มาที่วัดทวีครับ กาละอนันต์ครับ ก็สิมาฮอดมาถึงคือกันกับผมนี่แหละครับ ผมไปไสก็ตั้ง จี พี เอส ไปครับ ก็บ่รู้ว่าเส้นทางไปจังใดมาจังใด บางที่เขาก็ อืม ตัวลงทุ่งลงหน้าก็มีครับ สำหรับน้องสิริเขาครับ เออ อันนี้ผู้เฒ่าขาเลาะก็บ่ว่ากันครับ เออ เมื่อเฮาบ่รู้เส้นทางก็อาศัย จี พี เอส คุยกันไปนำ เพราะว่าการเดินทางแต่ละครั้งก็ไปคนเดียวครับ เออ มื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้วก็มารีวิวให้ครับ พี่น้องเฮาครับ ได้สาธุไปนำกันครับ เนี่ยครับ อืม ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาครับ เป็นพญานาคที่อยู่ในวังน้ำนี้ครับ อันนี้เพิ่นก็ สร้างมา ห้า ห้าหกปีแล้วล่ะครับประมาณนี้ ครับ ก็มีสาธุชนคนพุทธเฮา บ่ว่า ชาวไทยชาวพม่าชาวมอญล่ะครับก็สิมากราบมาไหว้กัน มื้อนี้ครึมๆมืดๆคือฝนสิตกก็บ่ค่อยมีคนมาหลายปานใดครับ ผู้เฒ่าขาเลาะก็ถือโอกาสครับเซลฟี่ตัวเอง ต่อหน้า ครับ ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาเพิ่นนี่ล่ะครับ ให้ไอ้น้องเฮา ครับได้เบิ่งได้เห็นนำกัน ครับเพราะว่าไปไสมาไสครับ ก็ชอบจังซี่ล่ะครับเซลฟี่ตัวเองเนาะครับเนาะถ่ายรูปเจ้าของ ครับอืม ไปคนเดียวก็ถ่ายได้ครับคู่มือนี่ ครับมีเครื่องไม้เครื่องมือบ่กี่ชิ้นก็ ครับ ไปรีวิวได้ บ่ต้อง อิหยังมากมายครับเอาแค่ เฮาได้เห็นรูปเห็นเงานำกันเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ วังน้ำสำหรับเพิ่นสร้างไว้นี่ก็ใหญ่โตมโหฬารครับ บ่ว่าสิเป็นฤาษีบ่ว่าสิเป็น พระพุทธรูปบ่ว่าสิเป็น ท้าวเวสสุวรรณครับสร้าง ครับวัดพื้นที่กว้างขวางครับอยู่นี่ ครับ กว้างขวางมาก เพิ่นก็สร้างทุกปีทุกปีแล้วครับ ก็เงินจากสาธุชนคนพุทธเฮาผู้ ใจบุญสุนทานเนี่ยแหละครับมาช่วยกันสร้างครับ ทนุบำรุงเอาไว้ครับ พุทธศาสนาเฮาครับ ผมเอง ครับบ่มีโอกาสที่จะได้ไป จำศีลภาวนานำเพิ่นก็ นี่แหละครับช่วยกันอนุรักษ์แบบนี้ครับ คือไป ถ่ายไปรีวิววัดต่างๆก็เป็นการเผยแพร่ศาสนาช่วยกันครับ ชาวพุทธเฮาได้เห็นคลิปเห็นรีวิว ครับ ก็สิได้เข้าวัดเข้าว่ามาเบิ่งมากราบมาไหว้มาขอพรมา ครับช่วยกันทนุบำรุงเอาไว้ครับ อืม คนพุทธเฮาบ่ช่วยกัน ครับ ศาสนาก็ คือเว้านั่นล่ะครับ อืมมันก็สิช่วยเพิ่นว่า ดังนั้นแล้วครับเฮามีโอกาส ไปไสมาไสครับ ถ้าได้ เข้าวัดเข้าว่าก็ ทำบุญได้ครับพัฒนาได้บ่บ่ได้รอตั้งแต่ว่าไป ทำบุญบ้านเจ้าของโอ้ยมาอยู่กรุงเทพนี่ต้องเมื่อ เอ่อทำบุญวัดบ้านเจ้าของโอ้ยมันไกลโพดครับอยู่ไสกับพุทธคือกันครับ เออพุทธคือกันเฮาอย่าไปเกี่ยงครับ อยากทำอยู่ไสอยากสร้างอยู่ไส ครับแม้แต่พระผู้เพิ่นบวชเพิ่นก็บ่ได้ เลือกที่สร้างครับเพิ่นไปอยู่ไสเพิ่นก็สร้างอยู่หั่นเนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นพุทธคือกันครับ เอา มื้อนี้ผู้เฒ่าขาเลาะก็ มาได้สมมักสมหมายครับ ได้มาถือโอกาสรีวิว มาฝาก ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณอ้ายน้องเฮาสุคู่สุคนเด้อครับเด้อที่ติดตามผู้เฒ่าขาเลาะ ตลอดมาขอบคุณสวัสดีครับ